สวัสดีครับ วันนี้แป้น มาขอน้องติ้งแต่งงานที่ร้านคูก้าคาเฟ่นะครับถามความรู้สึกนิดนึงถามติ้งก่อนติ้งรู้สึกยังไงวันนี้
ตื่นเต้น ซื้อดอกเองด้วย
ซื้อดอกเองด้วย แล้วก็มาขอเองแป้นหลอกแป้นบอกว่าไงตอนแรก
เป็นบอกว่ามีคนเขาจะขอแต่งงาน
อ๋อ
ช่วยไปเลือกดอกหน่อย
คือแป้นหลอกว่า ใครก็ไม่รู้ว่าจะขอแต่งงานกันวันนี้ ก็ไปซื้อดอกไม้ช่อนี้มาหน่อย
จ่ายเงินเองด้วยดอกช่อย
อุ้ยเดี๋ยว อ๋อจ่ายเงินเองด้วย ถามแป้นนิดนึงแป้นรู้สึกยังไง
ก็กลัวจะซื้อดอกไม้อะไรมาแล้วไม่ชอบ เดี๋ยวมันจะเสียเที่ยวเปล่าๆ
ก็เลยให้ซื้อเองเลย
ทีเนี้ยก็เลยให้เจ้าสาวไปซื้อเองเลยดีกว่า
อ๋อทำไมถึงเลือกที่นี่
ไม่รู้ไปไหนอะครับ
ไม่รู้จบเลยอ่ะแป้นบอกว่าร้านพี่ดูดีน่ารัก
ร้านนี้ดูดีครับก็
กิ๊บเก๋
มีจอมอนิเตอร์พร้อมจะดูบอลตลอด
ได้
ไม่ว่าจะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกฟีฟ่าหรือว่าอะไรก็ตามร้านนี้ผมแนะนำเลย
ขอบคุณมากสำหรับการขายของนะครับกลับมาสู่ความรัก อ่ะบอกอะไรมีอะไรอยากบอกติ้งนิดนึง
ใช่
ที่มาทำให้วันนี้ขอซีนอารมณ์ที่แบบ
เอาลง
วันนี้ที่ตัดสินใจแล้วทำให้ติ้ง
ซีนอารมณ์ซีนอารมณ์ไม่ได้เดี๋ยวดูซีนลมก่อนละกัน
ไม่ใช่สูบลม
ครับ
ขอ
ก็เราก็คบกันมา7
อ่าน
ปีแล้ว ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเลิกกันจนปีที่7แต่ว่า
เลขอาถรรพ์เลข7เลขอาถรรพ์
เลขอาถรรพ์แต่ผมคิดว่ามันไม่จริงหรอก เป็นปีที่เราแต่งดีกว่า
นี่จนมาถึงวันนี้นะครับ ขอบคุณแป้นมากกับติ้งนะครับวันนี้หอมแก้มนิดนึง
3 4
ขอบคุณมากนะครับที่มาร้านเราวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เอากระเทียมแก้มหน่อย